ชยาได้นำบรรยากาศ Country Style ในวันท้องฟ้าใสๆมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันพฤหัสที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ท้องฟ้าสดใสสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากท้องฟ้ามืดครึ้มไม่เห็นพระอาทิตย์มาหลายวัน กับวันฟ้าใสๆมองไปทางไหนก็สดชื่นค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของชยาด้วยนะคะ เรามีสัญญาใจต่อกันค่ะ ชยาก็จะกลับไปปลูกต้นรักให้เพื่อนๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ในวันอากาศดีๆ น้องม้าก็ได้ออกจากคอกมาแทะเล็มหญ้าบริเวณรอบๆค่ะ เจ้าของก็จะจูงม้าออกมาทีละตัวค่ะ แต่ถ้าวันไหนฝนตกมืดครึ้มน้องม้าก็จะอยู่ในคอกด้านในค่ะ ตัวสุดท้ายตัวที่สี่ค่ะ สีดำ เอาไว้ตรงนี้ คอกนี้จะมีม้าทั้งหมดสี่ตัวค่ะ สีดำสอง น้ำตาลสอง ตัวผู้สามตัว แล้วก็ตัวเมียหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็ยิ้มตามเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูว่าน้องม้ามีความสุขแค่ไหน กับวันที่อากาศดีๆ มองทางไหนก็สวยงามไปทุกอย่างค่ะ แต่ละตัวก็จะมีพื้นที่ของเขาค่ะ แล้วก็ด้านในที่เห็นเหลืองๆก็จะเป็นดอกไม้ค่ะ ดอกฟันสิงโต สีเหลืองสวยงาม น้องม้าตัวนี้ชยาได้คุยกับเจ้าของเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ น้องม้าตัวนี้เป็นสายพันธุ์อิตาเลียนที่หายากมากค่ะ เจ้าของบอกอย่างนั้น แล้วก็อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ น้องสวยงามจริงๆค่ะ ดูน้องมีความสุขมากค่ะ แทะเล็มหญ้า แล้วก็จะมีหญ้าอัดแห้งให้กินด้วยค่ะ ส่วนสีดำตรงนี้ชื่อน้องแทมมี่ค่ะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นม้าที่เอาไว้ขี่ค่ะ ซึ่งเป็นม้าตัวเมียของคอกนี้ค่ะ ส่วนน้องม้าตัวนี้อายุ สิบหก ปีค่ะ แต่ละตัวก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาค่ะเพื่อนๆ จะมีที่เล็มหญ้าแล้วก็จะมีหญ้าอัดแห้งให้กิน เจ้าของก็จะเติมน้ำให้ด้วยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ชยาได้นำบรรยากาศชนบทฝั่งตะวันตกมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินกับการรับชมบ้านคอกม้านะคะ ชยาก็ขอให้คุณพระคุ้มครองให้บุญรักษาเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ มีความสุขคิดทำสิ่งไหน ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างตามที่คาดหวังไว้นะคะ ชยาก็ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันค่ะ ก็ฝากติดตามชมคลิปหน้าว่าชยาจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไร เป็นกำลังใจให้บ้านน้อยๆของชยาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ส่วนคลิปนี้ชยาก็ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย